สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองนะคะ กิจกรรมเกมการศึกษาวันนี้นะคะคำชี้แจง ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพที่มีเสียงพยัญชนะต้นเหมือนกันให้ถูกต้องค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะเด็กๆคำแรกนะคะ อ่านว่าหมูหมูมี หอหีบมอม้าค่ะนำหน้าด้วยหอหีบ อันไหนเอ่ย คำนี้ค่ะ หมาเด็กๆก็โยงเส้นเลยค่ะ คำต่อไป ขี้คอควาย อันไหนคอควายบ้างคะเด็กๆไม่มีใช่ไหมคะเดี๋ยวเราเว้นไว้ก่อนนะคะ คำนี้นะคะอ่านว่าไป ปอปาค่ะเด็กๆเรามาดูค่ะไหนเอ่ยปอปา ปอปาปอปาก เด็กๆก็โยงเลยค่ะ กินกอไก่ค่ะอันไหนกอไก่เอ่ย ที่มีคำเหมือนกันกอไก่กัดค่ะ น้อยนอหนู คำไหนเอ่ยนอหนูคำนี้ค่ะน่าอร่อย เมื่อกี้กอไก่นะคะเมื่อกี้ปอปลานะคะต่อไปช้างชอช้างค่ะเด็กๆอันไหนคะ คำนี้ค่ะชี้เด็กๆก็โยงเลยค่ะ พัง คำไหนเอ่ย เหมือนกันเลยพี่ค่ะ และดูดอเด็กคำไหนคะ เด็กค่ะดอเด็กเหมือนกัน เหลือคำนี้ที่เราเว้นไว้นำด้วยคอควายแต่อันนี้เหลือคำเดียวเหมือนกันแต่เป็นขอไข่ใช่ไหมคะแสดงว่าพยัญชนะต้นไม่เหมือนกัน ไม่ฉะนั้นคำนี้เราเปลี่ยนนะคะเด็กๆเราเปลี่ยนเป็นขอไข่ค่ะ ขออีขีไม่เอก ขี่ค่ะและเด็กๆก็โยงกับไข่ได้เลยค่ะ เมื่อเด็กๆโยงเส้นจับคู่เสียงพยัญชนะต้นที่เหมือนกันเสร็จแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมทำแบบประเมินเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ